อันนี้เป็นเอ็กซเรย์ของคนอายุ 57 ปีนะฮะ เนี่ยดูปกติมากเห็นไหมตรงนี้เนี่ยผิวข้อมันดูน่าจะยังมีเพราะช่องมันกว้างเท่าด้านนอกเลย ด้านในกับด้านนอกเนี่ยช่องกว้างพอๆกัน แต่ว่าคนไข้เจ็บเข่าตลอดเวลา เป็นตอนเดินขึ้นลงบันได เดินนานๆก็เจ็บ เราก็เลยสงสัย เอ๊ะทำไมนั่งยองแล้วลุกเจ็บมากตลอดเวลา เข่าบวมๆยุบๆตลอด เลยส่ง MRI ไปดูนี่ เนี่ยฮะ อันเนี้ยสีเทาๆเนี่ยคือผิวข้อ เทาๆเนี่ยผิวข้ออันนี้คือปกติ ดูด้านนี้ดิ เนี่ยสองด้านเห็นไหมเทียบกันคนละเรื่อง อันเนี้ยผิวข้อคือไม่เหลือละ จากนี่ถึงนี่คือเป็นกระดูกไปแล้วผิวข้อไม่เหลือละ พอเวลามันถูกันเนี่ยมันก็เจ็บมันก็บวมนะเอ็กซเรย์ดูปกติดูดิ MRI ผิวข้อไม่เหลือแล้ว อันเนี้ยเป็นข้อเข่าเสื่อมระดับ 4 แต่ในเอ็กซเรย์เจอหมอที่ไหนก็บอกปกติทั้งนั้นนะฮะรวมถึงผมด้วย ฉะนั้นใครที่เจ็บเป็นไปในหายไม่หายสักทีนะ เนี่ยให้คิดถึงข้อเข่าเสื่อมระดับ 4 ที่เอ็กซเรย์ปกติไปด้วยนะครับ ก็ MRI เนี่ยมีความสำคัญในกรณีที่เอ็กซเรย์ไม่เป็นไปตามอาการ อาการดูหนักเอ็กซเรย์ดูดีให้ทำ MRI ด้วยนะครับ